สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาวอิง มื้อนี้ก็มาคุยมาเว้ากันคือเก่านะครับพี่น้องเนาะก็เรื่องอีหละอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะครับพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ ผมก็ได้เห็น อันแรกเลยคือเห็นบอสโจนะครับพี่น้องนะได้ไปงานเอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ นะครับพี่น้องก็คือ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ นี่เขาสิจัดสุเทืออยู่เรื่อยกับกับเอแท็กซี่นะครับพี่น้องเนาะผมก็เคยไปแต่ก่อนนะพี่น้องเคยเคยไปหาอยู่ครับพี่น้องแต่มื้อนี้เนี่ยบังเอิญผมบ่ฮู้ว่าบอสโจสิไปเห็นแต่ว่าไปไป เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ผมนึกว่า บ่ได้นึกว่าไปที่หม่องไอ้ที่จัดรายการบ่ได้คิดว่าบอสโจนี่สิไปหม่องที่จัดงาน มื้อนี้ก็จัดงานอยู่เห็นบอกว่าบางบัวทองนะครับพี่น้องผมก็บ่ฮู้ครับพี่น้องผมบ่ฮู้ผมก็เลยบ่ได้ไปแต่ผมไปเห็นคลิปของบอสโจออกมาล่ะครับพี่น้องไปเบิ่งโอ้ บ่ฮู้นะครับพี่น้องคันฮู้นี่ผมอาจสิแวะไปคือกันเพราะว่าเพราะว่าแต่ก่อนนะผมก็ขับแท็กซี่แท็กซี่เนาะผมก็ได้ไปรายการนี้อยู่เรื่อยครับพี่น้องแต่ตั้งแต่ช่วงอีหลามาเนี่ยผมก็บ่ได้ไปไสแล้วก็ส่วนมากก็ติดตามแต่อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องติดตามแต่อีหลาอุ๋งอิ๋งไปเรื่อยๆก็มื้อนี้ก็ อยากสิมาบอกกับอีหละเรื่องอีหละนำนะครับพี่น้องเรื่องนี้เออบอสโจนำเรื่องอีหละนำนะครับจากที่อีหละได้มา เอ ถ่ายรายการไปเมื่อไปสองรายการสามรายการนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็อีหละก็กลับบ้านมื้อคืนเลยครับพี่น้อง อ่าพอเอกก็พากลับมื้อคืนเลยด้วยความแบบไกลบ่ไกลครับพี่น้องห้าร้อยกว่ากิโลล่ะครับพี่น้องเพราะว่าแค่บ้านผมก็ห้าร้อยแล้วก็คันไปถึง บ้านอีหละอุ๋งอิ๋งก็คงสิห้าร้อยกว่าครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องคือว่าง่ายๆมื้อนี้ก็อีหล่าเฮาก็จากที่ว่าได้ตื่นนอนได้หยังแล้วก็ เห็นแต่ความน่าฮักครับพี่น้องอยู่บ้านนะครับพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบคนบ้านๆคือบ้านนอกเฮานั่นล่ะครับพี่น้องเฮ็ดหยังเบิ่งก็ดึงผมงอกดึงหยังกันแบบบ้านๆน่ะบ่ได้คิดหยังมากมายครับพี่น้องเนาะนี่นี่คือความน่าฮักของอีหล่าที่แบบบ่ลืมตัวตนบ่ลืมคนบ้านนอกบ่ลืมแบบบ้านๆเฮานะก็คือยังคือเก่าครับพี่น้องยังเฮ็ดคือเก่ากันที่เห็นแบบบางคนเนี่ยก็บ่แม่นแบบนี้นะครับพี่น้องบางคนบางคนก็สิเป็นอีกแบบนึงแต่อีหล่าเฮานี่เป็นแบบบ้านๆคือเก่าเห็นเห็นแบบนี้แหละครับพี่น้องเนาะแล้วก็ช่วงเย็นมาอีหล่าเฮาก็ไปรายการในไปรับเชิญเนาะในรับเชิญในงานในโอท็อปหรือจังไดนะครับพี่น้องโอท็อปที่เมืองศรีสะเกษนะครับพี่น้องเนาะในเมือง อีหล่าไปอ่ะระหว่างที่อีหล่าไปนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้ขึ้นเวทีนะ ฟังบ่ฮู้เบื่ออีหลีครับพี่น้อง ฟังบ่ฮู้เบื่อครับได้ฟังมื้อไหนก็มีความสุขมื้อนั้นครับพี่น้องได้ฟังเพลงอีหล่าแล้ว ฟังไอ้ ลูกเอื้อนอีหล่าครับพี่น้องลูกเอื้อนอีหล่านะที่อีหล่าฮ้องเอื้อนเอื้อนนะ
แลผ้าม่านน้ำตาไหล
โอ้โห พี่น้อง คือถึงกับกับว่าหน้าไอ้คนที่นั่งอยู่นั่นน่ะมันแบบว่า ตบมือให้ครับพี่น้องแล้วก็แบบ ดีใจว่าอีหล่าเห็นในในคลิปอะบางคลิปอะไม่เห็นมีออกมาแบบว่าเสียงดีนะครับพี่น้องนี่แหละคือความน่ารักของอีหล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขา แบบว่าคนศรีสะเกษเฮานี่ฮักจริงครับพี่น้องฮักจริงมาหาอีหล่าหาด้วยความฮักความแพงหามาหาด้วยความแบบว่า ดูน่ารักอะครับพี่น้องหลายคนอาจสิบ่เคยเห็นนะครับพี่น้องแต่บางคนก็ได้เห็นอยู่เรื่อยครับพี่น้องแบบติดตามเนาะติดตามคือผมนี่ก็เห็นอยู่เรื่อยครับพี่น้องนะนี่แหละก็เห็นระหว่างเห็นเนี่ยนะไอ้ใน ในห้องเพลงก็ห้องบ่หลายเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้สามเพลงเพราะว่าเป็นรับเชิญ แต่ก็สามเพลงด้วยความแบบ น่าฮักของอีหล่าเฮานั่นล่ะครับที่เห็นนะครับพี่น้องเนาะ คืออีกอันหนึ่งก็ความน่าฮักของอีหล่าเฮาก็คือแบบว่าด้วยความรักแม่นะครับฮักแม่นะครับพี่น้องฮักแม่นี่จะ เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งอ้อนแม่อยู่ตลอดครับ <laughs> ผมเห็นแล้วผมมีความสุขนำครับพี่น้องเห็นอีหล่าชอบอ้อนแม่ คืออ้อนน่ะอ้อนอ้อนอ้อนแบบเด็กน้อยธรรมดาบ้านๆคนหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะเห็นว่าเฮ็ดโตแบบนี้ แต่บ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 ่คือที่บ้านๆก็คือว่าเป็นอีหล่าเฮานี่เนี่ยมันเป็นคนดังแล้วครับพี่น้องดังแล้ว ดังแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า มันเป็นแบบว่าเฮ็ดหยังขึ้นมาก็ คนมีแต่คน เบิ่งมีแต่คนติดตามนะครับพี่น้องก็คือที่ว่า เฮ็ดไอ้ หยังอะจัดไอ้แสดงอยู่บ้านจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะคนก็เข้าไปหานะขนาดมื้อนี้เนี่ยไลฟ์แป๊บเดียวยังหมื่นกว่าคนครับคนเข้าไปเบิ่งแม่นเบิ่งแม่นบ่ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ก็คือ ความแบบปังของอีหล่าอีหลีครับพี่น้องความปังของอีหล่าอีหลีนี่ล่ะคือเฮ็ดหยังก็สิปังหมดเลยนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงครับพี่น้องที่ฮู้ไว้นะครับพี่น้องวันที่สิบห้านี่ สิบห้ากรกฎาคมนะครับพี่น้อง เดินพรมแดนครับพี่น้อง เดินพรมแดน เฮา สิได้ไปเบิ่งบ่ก็ท่าติดตามครับพี่น้องอยากไปครับพี่น้องอยู่ไสครับพี่น้องอยู่เดอะมอลล์บางกะปิครับพี่น้องเดินพรมแดนอยู่เดอะมอลล์บางกะปิครับพี่น้องเฮาคอยติดตามคอยไปเบิ่งนะครับพี่น้องว่าว่าสิเป็นจังใดนี่แหละครับพี่น้องที่ความที่อยากจะไปเบิ่งมื้อนั้นมื้อนั้นอยากไปเบิ่งดาราคนใดอยากไปเบิ่งอิหยังมื้อนั้นสิมีมาหลายครับพี่น้องเนาะเพราะว่าจัดงานแบบว่าเอ่อคายอ้อหรือจั่งใดนะครับพี่น้องเดินพรมแดนเนาะพี่น้องเนาะคือ เอ่อบอสโจจัดเองเลยครับพี่น้องจัดเองเลยจัดเพื่อฉลอง งานเอ่อคายอ้อครับพี่น้องคายอ้อแล้วก็คือ สิเปิดโตคายอ้อแล้วครับพี่น้องก็จะเป็นจัดพรมแดนก็สิเอาแบบว่าน่าสิเป็นแบบว่ามือเขาเอิ้นอีกอันหนึ่งก็คือมือเปิดซื้อ สื่อแบบเปิดสื่อมวลชนนะครับพี่น้องเปิดมือเปิดเอ่อหนังแรกให้สื่อมวลชนเบิ่งหรือว่าให้คนดีดาราหยังน่ะเข้าไปเบิ่งสินะครับพี่น้องเนาะเขาก็จะเขาก็คงอาจสิเข้าไปบ่ได้ดอกครับพี่น้องก็คงสิเข้าไปบ่ได้จังใดก็ถาเบิ่งว่าเป็นจังใดครับพี่น้องมีเขามีให้เข้าบ่อันนี้ก็ค่อยติดตามค่อยเบิ่งค่อยแย่งค่อยไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอาจสิไปได้ไปเบิ่งไปเชียร์อยู่ข้างนอกก็ได้ครับพี่น้องอาจไปถ่าย ไอ้ คลิปถ่ายหยังอะนะพี่น้องคันใดไปนะครับพี่น้องถามเบิ่งว่าผมสิได้ไปบ่เพราะว่ามันมีวันที่สิบห้ากรกฎาคมอาจบ่แน่ครับพี่น้องจังใดก็คอยถามเบิ่งถ้าติดตามเนาะพี่น้องเนาะว่า สิเป็นจังใดเฮาสิได้ไปบ่แล้วก็พี่น้องแล้วก็อีกมื้อนึงก็คือ เอาง่ายๆเนาะมันมื้อนึงผมบอกเลยไปสิบห้าเลยเอาวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนี่ก็เป็นวันปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องวันที่สิบสามกรกฎาคมก็วันเปิดไอ้วันปิดไอ้วันวันวันเกิดอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็มีนักนักร้องดาราไปหลายคนอยู่ครับมื้อนั้นเนาะก็ถ้าเบิ่งใครไปใครนั่นก็ บ่ได้ไปก็มีไลฟ์สดนะครับพี่น้องมื้อนั้นรู้สึกว่าสิไลฟ์สดเอฟรีครับพี่น้องฟรีครับพี่น้องมื้อนั้นมื้อวันที่สิบสามเห็นบอสโจบอกว่าฟรีครับพี่น้องก็ถ้าติดตามเนาะแล้วก็สิบเจ็ดกรกฎาคมครับพี่น้องคายอ้อคายอ้อนะครับพี่น้องหนังฉาย ทั่วประเทศของประเทศไทยทุกโรงภาพยนตร์ครับพี่น้องคายอ้อจังไดเฮาก็คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแย่งนะครับพี่น้องเนาะขอความฮักความแพงของอีหละที่เฮาฮักอีหละอุ๋งอิ๋งแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เฮาได้ติดตามแล้วก็บอสโจนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็จังไดก็อย่าลืมอย่า อย่าลืมครับพี่น้องอีหยังครับ แท็กซี่หลงทาง ชาแนล ครับพี่น้องคอยมาเบิ่งมาแย่งกันแน่ครับพี่น้องคอยมาติดตามผมอาจจะบ่ได้เว้าเรื่องที่แบบคือคนอื่นครับพี่น้องผมก็ได้เว้าแบบในแง่ที่ในแง่ที่เห็นในแง่ที่เห็นในแง่ที่แบบเบิ่งแล้วมีความสุขจังใดแน่จังซี่นะพี่น้องเนาะก็เลยบ่บ่คือคนอื่นครับพี่น้องอ่าบอกไว้ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจะหาว่าคือเว้าแบบนี้ก็คือเว้าแต่ละมื้อเรื่องเล่าของที่สิเกิดขึ้นแน่หยังแน่แต่บ่เกี่ยวกับคนอื่นครับก็ที่ส่วนมากก็สิเว้าแต่เรื่องกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับบอสโจจังซี่นะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาวอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามมาเบิ่งมาแย่งคอยสนับสนุนนะนำมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ